สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็มานั่งคุยกับป้อมอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้อมจะมาบอกเคล็ดลับแต่ไม่ลับนะคะ ว่า ทำยังไงทำให้เรามีวันดีๆทุกวัน ทั้งๆที่มันเป็นวันที่แสนจะยอดแย่ แต่มันสามารถเป็นวันที่ดีได้นะคะ อันนี้ป้อมทำมานานมากแล้วนะคะ เป็น 10-20 ปีนะคะ แล้วก็ลูกของป้อมก็เอาไปใช้นะคะ ตั้งแต่เขาเด็กๆ จนทุกวันนี้เขาก็ยังใช้อยู่นะคะ คือมันได้ผลดีมากนะคะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ เราก็รับพลังงานที่ดีๆเข้าไปนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแย่ๆ คำพูดแย่ๆ หรืออะไรก็ตามที่แย่นะคะ เราก็ไปส่องกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร วันนี้ต้องเป็นวันที่ดี วันที่พิเศษ วันที่ฉันมีความสุข แล้วทุกสิ่งอย่างที่เป็นเรื่องที่ดีจะต้องหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างแน่นอน เพราะฉันเป็นคนที่สวยและรวยมากและประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆนะคะ ก็พูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน เป็นการโปรแกรมจิตนะคะ มันคล้ายๆกับคนบ้านะคะ แต่จริงๆแล้วมันช่วยเราได้นะคะ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นวันที่ไม่ดีเลย แต่เรา สามารถทำให้มันรู้สึกว่าดีได้นะคะ จากเมื่อก่อนลูกป้อมเป็นคนตัวเล็กผอมดำ ขี้เหร่ไม่น่ารักเลย ป้อมก็จะบอกว่าหนูเป็นคนสวย เป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์ ใครเห็นหนูเขาก็จะรักหนู ก็โปรแกรมจิตเข้าไปตั้งแต่เด็ก จนลูกรู้สึกว่าเขาเป็นคนตัวขาวผ่องเป็นยองใย เดินไปไหนนี่คือแบบฉันสวย คือไม่รู้สึกถึงว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ เหมือนลูกเป็ดขี้เหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จนเขาโตขึ้นเป็นสาวแล้วเขาก็มามองดูรูปตัวเองทีหลัง แม่ไหนแม่บอกว่าหนูเป็นคนสวยน่ารัก แล้วก็แบบดูดี ใครเห็นก็จะรักหนู ทำไมหนูเป็นแบบนี้แม่หลอกหนูมาตั้งแต่เด็กเลย จนหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทุกวันนี้เธอก็แบบมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนสวยนะคะ ป้อมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าแค่คุยกับตัวเองนะคะ คนร้อยคนพันคนหมื่นคนจะว่าเราขี้เหร่ไม่ดีขี้แพ้ ไม่ประสบความสำเร็จช่างเรื่องของเขา แต่เราฉันเป็นคนสวย เป็นคนรวย เป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ใครว่าฉันอ้วนไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะผอมให้ดู และฉันจะสวยให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ เอาคำดูถูกคำที่คนอื่นว่าเรามาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ไม่ต้องผูกอาฆาตพยาบาทกับใครนะคะ ก็มีความสุขทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้อมด้วยนะคะ